อืม
ไวแท้
ดูหนังเรื่องอะไรนะ
ชาหนาจ้า
โอ้โห ดูท่านอนมะพร้าว
กับระเบิดวางแล้วกับระเบิด
อี
แม่ไม่ถ่ายดูเขาอะ แต่ว่าเราดู
ถ่ายมะพร้าวดีกว่า โอเคไหม
อืม
โอเคไหม ดูหน้ามะพร้าวมะพร้าวโอเคไหม
อัพ Windows กันปุ๊บ
เริ่มไม่โอเค
ควาย
เคลียร์ปุ๊บไฟล์เต็มอะไรเรียบร้อยยัง
ตัวใหญ่
เริ่มไม่โอเคละ โอ้โหท่านอนนี้ท่านได้แต่ใดมา
ไม่เวลา Windows มันอัพมันจะมีไฟล์ขยะอยู่
โอ้โห
ตัวใหญ่
อย่าอย่าเริ่มเริ่มละเริ่มละเริ่มละ
ยำยำ ยำโอ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยอัน
นั่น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 
อะไรขึ้นไม่ได้
นั่นนั่นนั่น
งั้นดิงั้น